เอาเราเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Terra Alia นะครับ ที่ เป็นเกมใหม่นะเป็นเกมแนวแบบว่าแปลกมากเลย โรงเรียนเวทมนต์ มันมีให้เลือก New Game Continue Load Game แต่ยังแน่นอนว่าเราเริ่มใหม่เราก็ต้อง New Game นะครับ บอกว่า New Game อันนี้คือให้เราเลือกเหรอ New Game Warning ก็จะ erase data เดิม ชัวร์ไหมชัวร์ เขาบอกว่าให้เลือกภาษาที่คุณพูด มันไม่มีภาษาไทยเหรอ ทุเรศมากเลย ไม่มีภาษาไทยไปอัปเดตมาใหม่ในเกมเนี้ย ไม่ดีเลยอะแบบนี้ได้ไงเนี่ย เอาภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษา select language you would like to learn เอา ก็เลือกเล่นคุยภาษาอังกฤษแล้วเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้เหรอ โอ้ ได้ไง โอเค เรียน ญี่ปุ่นก็ได้เรียนญี่ปุ่นก็ได้ เราสมมุติว่าเราเป็นชาวอเมริกัน US นะ แล้วก็เรียนภาษาญี่ปุ่น คือเกมนี้มันจะไล่เวทด้วยภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม คือเราก็ต้องมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นเราถึงจะเล่นเกมนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย อ้าวเราหน้าตาน่ากลัวเชียวแก้มตอบ คุณแก้มตอบของเราชื่ออะไรดี กรุณาพิมพ์ชื่อ พี่เข้มใช้ชื่อเข้มเลยแล้วกันนะ โอเค ชื่อเข้มจ้า แล้วก็เลือก gender โอ้นี่เลือกเป็นผู้หญิงก็ได้ เลือกเป็นผู้ชายก็ได้นะ พี่เข้มเลือกเป็นผู้ชายแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วเราก็เลือก hair color โอ้ hair color ของเรามีสีดำให้เลือก โอ้มีสีม่วงด้วย โอ้โหแนวว่ะ โอ้ยนี่สีแดงอีกก็สวยนะ โอเค พี่เข้มเอาสีนี้แล้วกันนะ แล้วก็ skin color โอ้ยพี่เข้มก็ต้องสีเข้มๆสิ ขอดูสีเข้มๆได้ไหมตัวไหนสีเข้ม อันนี้เข้มพอหรือยัง โอเคเข้มพอแล้ว coat color โอ้โห เขียวมาเลย เป็นเบนเทนหรือเปล่า สีดำก็สวย สีดำเกงขาวดีไหม ตลกเลยคราวนี้ โอเค เป็นกางเกงยีนส์แล้วกันนะ คราวนี้ เอาโอเค พี่เข้มสร้างตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอยู่ในโลกเวทมนต์กัน
When the Earth was formed,
โอ้ ตอนที่โลกฟอร์มตัว ขึ้นมา
it had a twin.
มันมาเป็นคู่
Similar in almost every way, except one:
มันเหมือนกันเกือบทุกด้านเลย ยกเว้นด้านเดียวก็คือเวทมนต์
magic.
เวทมนต์นะไม่เหมือนกันหรอก นี่
As magic and nature collided over eons,
แล้วก็สัตว์แล้วก็ธรรมชาติเนี่ยปะทะกันเหนือกาลเวลา
Terra Alia followed its own evolutionary path.
เทราอาเลียเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ มีเส้นทางวิวัฒนาการที่เป็นของตัวมันเอง ก็ ยังไงเอ่ย
After years of studying the magical arts,
หลังจากการศึกษาเวทมนต์มาหลายปีดีดัก
you are eager to explore the world and forge your own path.
คุณก็ได้สำรวจโลก แล้วก็เส้นทางของตัวคุณเอง
The invitation you recently received from your old mentor
คำเชิญที่รับเร็วๆนี้เป็นคำเชิญ
seems like just the right opportunity.
เก่า พี่เลี้ยง ดูเหมือนเป็นโอกาสอันดีเอาดูด ดิจิมอนพี่เข้มมากลายร่างอะไรตอนนี้ มากลายร่างอะไรตอนเล่นเกม โอ๊ยอะไร น้องฮูก น้อง <laughs> ทำไมน้องฮูกเป็นเหล็กอะ เอาสแกนพี่เข้มอีกอะ สแกนเข้าไปอะ อ้าว หืม สแกนแล้วมีอะไร คุณสามารถ interact สามารถโต้ตอบกับผู้คนสิ่งของได้ นะกด A นะถ้าคุณอยู่แบบใกล้พอ ไหนดูซิ interact กด A เหรอ นี่เหรอเอากด A นี่อ่ะ รูปภาพ กำลังมีชีวิตชีวาเมื่อคุณเข้าใกล้ และภาพของผู้หญิงคนหนึ่งยิ้มให้คุณ เอาคนนี้คือยิ้มให้
You finally made it.
เรา ในที่สุดเธอก็ทำได้อ่ะ รูปภาพพูด ได้
If I am not here to greet you in person, then my fears have proven true.
ถ้าหากฉัน ไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อทักทายคุณต่อหน้า
You must listen to me carefully as your survival depends on it.
อะไรวะความกลัวของ ฉันก็คงเป็น จริงขึ้นมาแล้วล่ะ คุณจะต้องฟังฉันอย่างระมัดระวัง เนื่องจากการอยู่รอดของคุณขึ้นอยู่ กับมันนะ
Trust no one but my good companion, Falco. I see the two of you have already met.
เสียงเกมดังไปหรือเปล่า
He will guide you.
ไม่ ได้ดังไปมั้ง เดี๋ยวเราเบานิดนึงก็ได้ เพื่อการนี้เราจะเบาเสียงเกมลงนิดนึงนะครับ อย่าไว้ใจใครนอกจาก ฟาลโกสสหายที่แสนดีของฉัน ฟาลโกสก็คือไอตัวหุ่นยนต์นี่หรือเปล่า ฉันเห็นว่าเธอสองคนได้เจอกันแล้วล่ะ เขาจะแนะนำทางให้กับเธอ อ๋อ นี่ไงฟาลโกส ตอนนี้คุณสามารถที่จะกด A เพื่อหยิบ ก็หยิบออกมาหมดเลย หยิบ อะไรออกมาแล้วกด B เอ้ยไม่ใช่กดบวก อ๋อ แล้วก็มาติดตั้ง โอเค ติดตั้งนะ ติดตั้งแล้ว แล้วยังไงต่อ ออกยังไงเนี่ย อุ้ย อะไรฮะ เฮ้ย อะไรฮะ
As you may have realized by now, your magic doesn't work here.
มายืนตรงนี้ ดังที่เธอรู้แล้วว่าเวทมนต์ของเธอใช้ไม่ ได้ที่นี่และได้ข่าว
The language wards are suppressing your ability to evoke the Arcanum.
Word word อะ word แปลว่าอะไร ภาษา language word คำภาษา ระงับความสามารถของคุณในการปลูก
You can use the Sunstone artifact to bypass the wards and channel the magical energies around you.
Arcanum เธอนะสามารถใช้ Sunstone Artifact เพื่อหล่อเลี้ยงไม้กระทาของเธอและปลดปล่อยพลังเวทรอบตัวเธอ
But you will need to learn a new language to harness the artifact's power.
แต่เธอต้องเรียน รู้เกี่ยวกับภาษาใหม่ๆเพื่อควบคุมพลังใหม่ Artifact นั้น
The Boxwood Wand will help you learn and communicate with others in this new language.
ไม้กายสิทธิ์ของเธอช่วยในการเรียนรู้และสื่อสารกับคนอื่น ในภาษาใหม่
You can discover new words by simply pointing the wand at nearby objects.
นี้ คือ บังคับให้เรียนภาษา ถ้าไม่เรียนภาษาไม่มีเวทมนต์ คุณสามารถค้นพบคำศัพท์ใหม่ๆได้โดยชี้ไม้กายสิทธิ์ไปที่วัตถุใกล้เคียง
Go ahead and try it around my office.
อ่ะไปลองดูทั่วๆออฟฟิศของฉันซิเอ้ยนี่อะไรเนี่ย ไม้กายสิทธิ์ของคุณเพื่อค้นหาคำศัพท์ญี่ปุ่น โดยกดที่วัตถุดิบที่เลือก อ๋อ นี่เราเจอแล้ว กด Y
お香、お香。
โอโค โอโคนี่แปลว่าอะไรอ่ะ incense incense อะไรอ่ะ incense อะไร ธูป อ๋อ ใช่ใช่มันคือที่ปักธูปแบบพี่เข้มเคยเห็นที่ปักธูปทรงนี้อยู่ มันหน้าตาไม่เหมือนธูปไทยไงพี่เข้มก็เลยงง มันคือธูปอ่ะ
テーブル。
เทบุรุอ๋อ เทบุรุแปลว่าโต๊ะ
収納箱。
ชิโนบาโก chest กล่องเก็บของอ่ะ โอเคเราก็ชี้ไม้กายสิทธิ์ไปที่ที่ต่างๆ
木。
คิ ต้นไม้ อันนี้ธงธง
バナー。
บาน่า banner เหรอ มันจะใช้คำว่า banner เหรอ
バナー。
อ่ะ บาน่าก็ได้อ่ะ
木。本棚。
ฮอนดานะชั้นวางหนังสือ
本棚。
ฮอนดานะ
植物。
โชกุบุสึ plant เอ้านึกว่าโชกุบุสึแปลว่าสมุนไพรซะอีก
コンピュータ。
คอมพิวเตอร์เอ้ยมีรูป อ้าวรูปกดไม่ได้เหรอ รูปนี่ไม่มีภาษาญี่ปุ่นไง
コンピュータ。ティーポット。
ทีพอตโต
長いす。
นากาอิซุ นากาอิซุโซฟา
カップ。
คาปุถ้วย
リモコン。
リモコン รีโมท
ろうそく。
โรโซคุ โรโซคุ candle เทียน
警察テープ。
เกซาสึเทปุ เคซาสึ เทปก็คือเทปเหรอ
植物。
อันนี้โชกุบุสึเหมือนเดิม
ショーケース。
โชเคส โชเคส
クリスタル。
คริสตัล <laughs> เกมอะไรเนี่ย
杖ホルダー。
ซูเอโฮรุดะ
杖。
ซูเอ
杖ホルダー。
เออดีว่ะซูเอนี่เป็นคาถา
引き出し。
ฮิคิดาชิลิ้นชัก
机。
ซึคุเอโตะอันนี้ทับบูเลตโตทับบูเลตโตแท็บเล็ต
タブレット。
เทกามิจดหมาย
手紙。
สปีกเกอร์
スピーカー。
สปีกเกอร์ลำโพง
ろうそく。
โรโซคุโอ้โหแบบห้องรกมาก
スツール。
สตู สตูแปลว่าสตูอ่ะนี่มันเก้าอี้ชัดๆรีโมคอนเราอันนี้
リモコン。
รีโมคอนเราเรียนแล้วเออนี่
羽。
ฮานเนะ
インク。
อิงคุ
本。
ห้อง
机。ろうそく。紙。
คามิแปลว่ากระดาษ
電話。
อ่ะเดมวะอันนี้คือ phone เหรอเดมวะ phone ลิงโงแอปเปิล
りんご。
โอเคเราเรียนครบนะ
台。
ไดไดแปลว่าอะไรอ่ะแท่นเหรอแท่นอ๋อนาฬิกาโทเค
時計。
โอเคเก้าอี้เราเรียนไปหรือยัง
羽。
เก้าอี้เราเรียนไปหรือยังเก้าอี้ทำไมมันไม่ให้คุย
椅子。
นี่ไงอิซูเก้าอี้
本。
ห้องหนังสือ
本棚。
ฮอมดันะ
本棚。
มีอะไรไหมที่ยังไม่ได้เรียนอ๋อนี่ยังไม่ได้เรียนคาคีบาโคใส่กุญแจเหรอหรืออะไร
鍵箱。
ล็อกบล็อกกล่องล็อกกล่องเหมือนกล่องนิรภัยป่ะเอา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 เอ้ยตกใจนึกว่าเดินติดโถสำรวจเพลินมีอะไรไหมที่เรายังไม่ได้เรียนรู้
え。
อ๋อเอะแปลว่ารูปภาพโอเคทีนี้เรามาคุยกับผี
<laughs> I had forgotten how talented you were in the magical arts.
ฉันลืมไปเลยว่าเธอมีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์มากแค่ไหน
I remember how you would often skip class to practice prohibited spells.
ฉันจำได้ว่าตอนที่เธอโดดเรียนฝึกคาถาต้องห้ามบ่อย แค่ไหน
Yet still managed to be one of my best students.
เธอยังคงเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ดีที่สุดของฉัน
Discovering and learning new words is important, but practicing their use is even more so.
การค้นพบและการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเป็นสิ่งสำคัญ แต่การฝึกฝนการใช้คำศัพท์นั้นสำคัญมากกว่าอีก
This automatic training machine, ATM, will help you practice the words you've learned.
เราจะใช้เครื่องฝึกอัตโนมัติหรือก็คือ ATM เนี่ยไม่ได้ใช้กดเงินนะ แต่มันจะช่วยฝึกฝนคำศัพท์ที่เธอได้เรียน รู้
Give it a try.
ลองใช้ดู ลองก็ได้ มันบอกเครื่อง ATM แต่คำศัพท์บอกคอมพิวเตอร์บอกเป็นคอมพิวเตอร์ว่ะ เราใส่รหัสนักศึกษา กด start incense ธูปเหรอ ธูปอะไรวะ เดี๋ยวก่อน มันมี <laughs> เฉลยให้เรา คืออะไร มันมีเฉลยให้เราแล้ว แล้วมันมีเฉลยให้เรา มันใส่เฉลยมาทำไม เทเบิลโต๊ะ
テーブル。
แล้วอย่างนี้จะได้เรียนไหมเนี่ย เชส เชสคืออะไรวะ มันต้องเป็นบาโคะอะกองกองเนี่ย เนี่ย
収納箱。
ชูโนบาโคะ ทรีต้นไม้คี
木。
แล้วมันไม่ได้ให้สอนแบบฮิรางานะคาตาคานะเลยเหรอ มาถึงมันให้จำคำศัพท์เลยเหรอ อะไรวะ แบนเนอร์ บานา บานา
バナー。
คือมัน <laughs> คือมันมีข้อสอบ มันมีเฉลยข้อสอบแล้วอะ
木。
อันนี้สามารถทบทวนคำศัพท์ที่เราได้เรียนมาได้นะ
収納箱。
テーお香。本。
な。
โอเค เราได้คำศัพท์มาเยอะเลยล่ะเพื่อนๆ
時計。
ประเด็นคือนี่คือเกมเพื่อการศึกษาใช่ไหม โอเค กด X เพื่อออก เรียบร้อยแล้วล่ะคุณครู
It looks like you did pay attention in my class after all.
ดูสิเธอเนี่ยมีความสนใจชั้นเรียนของ ฉันนะ
You may have noticed that you recovered some of your lingua energy after using the ATM.
เธออาจจะสังเกต ได้ว่าเธอได้ฟื้นลิงกัวเอเนจี พลังงานแห่งลิงกัวบางส่วนจากตู้ ATM ด้วยล่ะ
Lingua is a unique energy that powers Falco's abilities
ลิงกัวนะเป็นพลังงานที่ยูนิคมากในการขับเคลื่อนความสามารถของฟาลโกะ
and is one of your most precious resources.
และเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่มี คุณค่าสำหรับเธอมาก
You're making good progress. Let me show you something.
เธอน่ะจะต้องก้าวหน้าไปด้วยดี ฉันขอแสดงอะไรบางอย่างให้เธอเห็นนะดูนี่ อะไรอะ โทเคเหรอ โทเคทำไม อ๋อ เอาเก็บ เอามาโผล่ตรงนี้แล้ว ไหนคุยกันสิ โอ้ อ่ะ คุยกว่าจะคุย
The crystal you are holding contains a fragment of my memory.
ได้
It is one of seven.
คริสตัลที่เธอถืออยู่นะมีเศษเสี้ยวความทรงจำของฉันมาเป็นหนึ่ง ใน 7 ชิ้น
You will need to find all seven memory shards if you are to uncover the truth.
ต้องรวม7 ชิ้นใช่ไหม รวมแล้วขอพรได้แบบดราก้อนบอลหรือเปล่า คุณจะต้องค้นหา Memory Shard ทั้ง 7 นะ ถ้าหากว่าอยากได้ความเปิด เผยความจริง
I know it's a lot to ask of you, but you're the only one left I can trust.
ฉันรู้ว่ามันต้องขอเธอเยอะมากไปหน่อย แต่เธอก็เป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจ ได้
You should go now,
อ๋อที่ นี่คือมีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดไว้ใจใครไม่ได้ใช่
before anyone finds you. Look for the special book on the shelf.
ไหม โลกเวทมนต์นี่น่ากลัวใช่ไหม เธอควรไปต่อจากนี้จะมีใครบางคนพบคุณที่นี่ มองหาหนังสือระหว่างทางด้วยล่ะ ยังไงกดอันนี้ กด quest มี quest ใช่ไหม มี quest นี้ใช่ไหมโอเคกดละ กดแล้วยังไงต่อ อ้าวยังไงล่ะกดแล้วยังไงมีอะไร อ๋อมันบอกให้มาที่นี่ อ้าวมีชั้นใต้ดิน โอ้เพื่อนๆมีชั้นใต้ดินด้วย โอ้ยดูซิเราเจออะไรข้างใต้ดินนี้ แต่มันโอ้โหกำลังตื่นเต้น ในเมื่อมันกำลังตื่นเต้นพี่เข้มไม่รู้จะจัดการยังไงกับความตื่นเต้นของชีวิตนี้ดี พี่เข้มจึงขอจบ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เพราะมันตื่นเต้นเกินไปนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันใน part หน้า ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากให้พี่เข้มเล่นเกมนี้ต่อให้จบนะ ดูซิว่าโลกเวทมนต์ที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นในการไล่เวทมนต์ของเราเนี่ย มันจะมีอะไรต่อจากนี้นะครับ ก็ติดตามเราที่ part หน้าได้นะครับสำหรับ part นี้ให้เพื่อนๆไปพักก่อนดีกว่านะ เป็นเกมที่สนุกมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part อื่นๆของช่องนะครับ เจอกันในเข้มมะลิวัฒน์นะครับ และพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปนะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยนะครับ